สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ชานย่าเนาะนะคะ วันนี้เรามากันในหน้าสดนะคะ เพราะว่าสิ่งที่อยากจะเอามารีวิวนะคะ น้องก็คือรองพื้นตัวนี้นั่นเองนะคะ เราอยากรู้ว่าน้องจะดีเหมือนที่เคลมหรือเปล่า ก็เลยจะมาแต่งหน้าให้ดูนะคะ เพราะโอเคว่าคุมน้ำคุมมันกันน้ำกันเหงื่อติดทนแล้วก็ไม่ติดแมสนะคะ แล้วก็ผิวดูสวยเป็นธรรมชาติ หมีได้ดูเนื้อแล้วเนื้อเขาแบบดีมากๆเลย เดี๋ยวเราจะมาลองแต่งหน้าให้ดูนะคะ ว่าเนื้อเขาเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปลองปาดกันเลยดีกว่าค่ะ มาค่ะ เรามาลองปาดกันบนหน้าเลยดีกว่าว่าเนื้อจะเป็นยังไงนะคะ จะแบบปังหรือว่าพังนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่ แล้วก็ซองของก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หมุนอย่างนี้ก็สะดวกดีเหมือนกันนะ เราอะซื้อรองพื้นขวดใหญ่แล้วก็ใช้ไม่เคยจะหมดเลยนะคะ แต่แบบซองเนี่ยใช้หมดตลอดเลย เดี๋ยวหมีจะลองปาดบนผิวให้ดูนะคะ นี่ เนื้อของเขามีความตึบมากนะ นี่ เราคิดว่าใช้นิดเดียวก็น่าจะปกปิดทั้งหน้าเลยนะ เดี๋ยวลองทาให้ดูนะ ครึ่งหน้าก่อน มีกลิ่นหอมอ่อนๆค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้ฉุนจนเกินไป นี่เลย เนื้อดีอยู่นะ นี่ข้างที่ยังไม่ทา ข้างที่ทา เดี๋ยวมีขอไปทาทั่วทั้งหน้าก่อนนะคะ ก็ทาทั้งหน้าแล้วค่ะ แล้วก็ มาเน้นตรงตัวที่เป็นรอยนี้ๆนะคะ ก็คือแทบๆๆๆไปอย่างนี้เลย เนื้อของเขามีความลื่นทาง่ายมากนะคะเพื่อนๆ เนื้อคือแบบ บอกว่าแบบ เนื้อเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนให้ความรู้สึกแบบ รองพื้นเคาน์เตอร์แบรนด์เลยอะ เนื้อเขาจะประมาณนี้เหมือนกัน มีความคล้ายกันมากนะคะ ในราคาที่น่ารักสุดๆไปเลย นี่แล้วก็ทาอะไรนะคะ ตรงไหนที่ต้องการเพิ่มก็คือสามารถแทบๆๆๆไปได้เลยนะคะ ให้ ความแบบเนียนอย่างนี้เลย นี่ อย่าลืมทาคอด้วยนะ นี่ก็คือ ทาเสร็จแล้วทั้งหน้านะคะ ก็จะได้ผิวประมาณนี้คือผิวสวยมากๆ เป็นผิวที่แบบ matte แต่ยังมีความแบบแวววาวอยู่เดี๋ยวเราจะซูมให้ดูกันใกล้ๆเลยนะคะ ว่าผิวประมาณเป็นยังไงนะ นี่ ผิวอย่างนี้เลยคือผิวสวยมาก เอาดีๆ ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้นะเนี่ยว่าเป็นแบบรองพื้นซองอะ่ะ คือเขาทำ texture มาค่อนข้างโอเคเลยนะคะ ได้งานผิวที่สวยแบบนี้เลย ก็คือ ตรงนี้นะ เดี๋ยวมีขอไปแต่งหน้าก่อนนะคะ แล้วเรามาดูว่า finish look เป็นยังไงนะคะ แต่และนี่ก็คือ finish look นะคะ ที่แต่งเสร็จจากรองพื้น Snowgirl นะคะ รุ่น matte นะคะ บอกเลยว่าผิวมีความสวยมาก เอาดีๆ นี่คือใช้แต่งไปงานได้เลยนะคะ มีความคล้ายคลึงกับ counter brand เลยค่ะ นี่ค่ะก็คือสวยมาก มีความแบบว่า ผิวฉ่ำผิวสวย เดี๋ยวเราจะมาทดลองกันเลยนะคะ ว่าสิ่งที่เขาเคลมเนี่ยจริงหรือเปล่านะคะ คุมมันกันน้ำกันเหงื่อนะคะ มีเนี่ยเป็นคนที่เหงื่อออกเยอะอยู่แล้วนะ ก็จะเห็นได้ว่ารองพื้นเนี่ยนะคะ ไม่ไหลเลยนี่เหงื่อออกอยู่ชัดเจนมากก็คือ ในเรื่องกันน้ำนี่มีให้ผ่านนะคะ แล้วก็ข้อต่อไปนะจะเป็นติดทนไม่ติดแมสวันนี้เราก็จะมาลองใส่แมสกันเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราลองใส่กันเลยนะคะ ว่ารองพื้นนี้ติดแมสหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเมืองไทยนี่เป็นเมืองที่อากาศร้อนมากๆนะยังไงก็หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วว่าการที่แบบเหงื่อออกหรือว่าต้องใส่แมสนะคะ นี่เราก็ใส่ไปอย่างนี้เลย แล้วก็ ในระหว่างวันนะก็จะมีขยับเขยื้อนมา เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าน้องติดแมสหรือเปล่า นี่ค่ะ น้องไม่ติดจริงๆด้วยอ่ะ ไม่มีแบบว่ารองพื้นเลยนะ นี่ คือปังมากก็คือใส่ใน <laughs> สภาพอากาศบ้านเราได้คือดี ข้อนี้ก็คือผ่านนะคะ แล้วก็อันต่อไปนะคะ ผิวสวยดูเป็นธรรมชาติ ข้อนี้หมีก็ให้ผ่านค่ะ เพราะว่าผิวดูเป็นธรรมชาติเป็น matte ที่แบบสวยมากนะคะ นี่ ทาในวัน everyday look วันเบาๆก็เอาอยู่นะคะ แล้วก็อันต่อไปบางเบาไม่อุดตันนะคะ เรียกได้ว่าทาไปสักพักแล้วก็รู้สึกว่าสบายผิวมากนะคะ ระหว่างวันก็ไม่รู้สึกเหนียวเหนอะหนะหรือว่าเยิ้มเลยค่ะ และที่น่าสนใจอย่างคือเขามีเทคโนโลยีป้องกันแสงสีฟ้าด้วยนะคะ เรียกว่ามีกันแดดในตัวแล้วก็กันแสง UV ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากลองใช้รองพื้นน้อง Snowgirl นะคะ สามารถหาซื้อได้ง่ายๆที่เซเว่นเลยค่ะ ราคาแค่ซองละ 49 บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมรีวิวนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย